หนึ่งวันของสามผ้า ผ้าฝ้าย ผ้าแพร ผ้าขี้ริ้ว การันตีความวุ่นวายและความปวดหัว เริ่มจากผ้าริ้วชวนไปทำธุระเป็นเพื่อน ผ้าฝ้ายเลยใช้ผ้าริ้วถักเปียให้ก่อน พอถักเสร็จไอ้ผ้าฝ้ายก็มัวแต่ลีลาอยู่หน้ารถ จะให้ผ้าแพรถ่ายรูปให้บ่นร้อน
แต่
ผ้าริ้วรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยเริ่มตกมัน โอเคเดินทางได้ หลังจากทำธุระเสร็จผ้าแพรหิวคาเฟ่ เอ้ยหิวน้ำหวานๆเย็นๆในคาเฟ่ เลยมาที่กังหัน กังหันอะไรอะอ๋อ ชื่อคาเฟ่ กังหันคาเฟ่ วิวดีมาก แต่พระอาทิตย์ทำงานแบบเต็มกำลังทำให้ไอ้ผ้าฝ้ายที่เล่นหมุนตัวอยู่นั้นเกือบเป็นลม ท้าทายพระอาทิตย์ด้วยการเดินขึ้นมาที่จุดชมวิว แย่ละอากาศยิ่งร้อนเสื้อยิ่งโหด แต่ไม่ซีรัวชัตเตอร์แบบถี่ยิบ ท้าทายความร้อนไปอีกด้วยการสั่งช็อกโกแลตร้อน และนี่คือท่านั่งรอเครื่องดื่ม ไม่ได้ขาสั้นนะ แต่เก้าอี้มันห่างไปหน่อย จะมีอยู่ไอ้ผ้าหนึ่งที่ไม่ถ่ายรูปใดๆทั้งสิ้น เน้นกิน โอเค สุดท้ายนางก็ต้องมาเป็นช่างกล้องโดยโดน brief ว่า
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
เจผ้าหลิวจระเข้ฟาดหางไปหนึ่งแมตช์อ่ะทุกคนดู ทุกคนช่วยดูหน่อยว่าใครเริ่มก่อน สู้เพื่อแม่แพ้บ่ได้แม่มาเห็นคลิปนี้แม่ต้องภูมิใจ ล่าสุดเจผ้าหลิวบ่นปวดขา แต่สุดท้ายเราก็สู้แรงยักษ์ไม่ไหว สงบศึกแล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกทั้งใจ มันหมูเจียวนี่ขาดไม่ได้เลยนะ ให้ใจไปขนาดนี้จะกินถ้วยเดียวไหวหรอ ชามหนึ่งผ่านไป ชามสองชามสามค่อยๆผ่านไป ชมหน้าผู้หญิงที่กำลังลดหุ่นแต่แหลกแบบนักกินท่านหนึ่ง